กลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคู่จิ้นคู่ใหม่ที่กระแสดีตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออนแอร์นะคะสำหรับ สอง นักแสดงหนุ่มสุดหล่อจากซีรีส์รักนาย My Ride อย่างหนุ่มเฟมนะคะแล้วก็หนุ่มฟลุ๊คนะคะผู้รับบทเป็นหมอกที่ล่าสุดขอควงคู่กันนะคะจูงมือรับทรัพย์รับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกให้กับแบรนด์ SISsThailand ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวแล้วก็บำรุงผิวหน้านะคะโดยได้มีการถ่ายแบบเพื่อใช้โฆษณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วณคิรินสตูดิโอนั่นเองค่ะ
วันนี้ครับเราสองคนก็มาถ่ายนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
แบรนด์ SIS นะครับผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผิวหน้า
อ่า
ที่มีคุณภาพดีมากๆนะครับวันนี้เราสองคนก็อย่างเฟรมนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ในเรื่องของเป็น cleansing ใช้เช็ดหน้าครับผมแล้วของฟลุ๊คเป็นอะไรครับ
ของฟุกเป็นมูดโฟมครับผมใช่
ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่ไบร์ทด้วยนะครับผมวันนี้เป็นซี
ครับขอบคุณครับ
อี โอ ที่น่ารักมากๆวันนี้ก็มาดูงานแล้วก็มาถ่ายกับเราด้วยนะครับที่ก็ต้องขอบคุณพี่ไบร์ทที่ให้เราสองคนเนี่ยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับแบรนด์
ครับใช่
SIS นะครับผมก็ถือว่าน่ารักมากๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี้ยเราสองคนเนี่ยก็ได้มีการใช้จริงๆ
ครับ
เรามีการลองเอาไปเช็ดหน้าเอาไปล้างหน้าแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ครับผม
วันนี้นี่คือเราเปลี่ยนลุคกันเยอะมากเลยครับใช่ไหม
ใช่อย่างของเฟรมอย่างเงี้ยเรามีถ่ายซีรีส์หรือมีทำงานเกือบเกือบทุกวันเลยในช่วงนี้เนาะเพราะมันเริ่มเปิดจากโควิดแล้วแล้วการที่เรามีเขาเรียกว่า
ครับ
cleansing
อืม
ตัวเช็ดหน้าดีๆเนี่ยมันยิ่งทำให้แบบหน้าของเราเนี่ยมีความแบบว่าเต่งตึงแล้วก็กระจ่างใสนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราล้างหน้าสะอาดกว่าที่เคยเราทำให้แบบพวกผดผื่นอะไรต่างๆที่มันมีเนี่ยมันหายไป
ครับ เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายด้วยครับใช่พวกเราสองคนนี่คือเป็นคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายมาก
ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่
ก็ของฟุกเป็นมูดโฟมครับผมก็มูดโฟมเนี่ยเนื้อมันจะเนียนนุ่มกว่าครั้งแรกที่ใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าสัมผัสมันเนียนนุ่มกว่าโฟมทั่วไปโฟมล้างหน้าที่เราใช้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมูดโฟมของซิสเนี่ยมี moisturizing ด้วยครับคือช่วยให้ความชุ่มชื้นหลังจากการเราล้างหน้าการล้างหน้ามันก็คือการชำระสิ่งสกปรกออกไปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีน้ำมันออกไปด้วยแต่ของตัวซิสเนี่ยคือมี
ใช่ครับ
moisturizing เลยทำให้หน้าเราชุ่มชื้นหลังจากล้างหน้าเสร็จครับใช่
ครับคืออย่างที่บอกว่าก่อนที่เราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็มีการได้เอาของมาลองใช้เองแล้วเฟรมรู้สึกว่าเอ้ยพอเราใช้แล้วเราให้คนที่บ้านใช้ด้วยให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยมันดีเวลาเราล้างหน้าเสร็จเนี่ยเรารู้สึกว่าเออหน้าเรานิ่มขึ้น
ครับ ไม่แห้งตึง
แล้วก็ ไม่แห้งและที่สำคัญเนี่ยไอตัวไอตัว cleansing ของเฟรมเนี่ยมันสามารถที่จะทาแล้วก็มาร์คทิ้งไว้ได้ด้วยเพื่อให้หน้าเราเนี่ยมีความเต่งตึงแล้วก็
อ่า
นุ่มชุ่มชื้นทิ้งไว้ประมาณ
ครับ
ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ล้างออกนะครับผมแล้วก็ใช้โฟมต่อเลย
ใช่คู่กันเลยครับ
คือดีมากๆ
ใช่คู่กันเลย
ตอนนี้นะ ตอนนี้ยอดโอ้โหถล่มทลายมากมีตัวแทนเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าพอมีเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วนะครับยอดก็ต้องขอให้มัน
ครับ ปังๆขึ้นครับใช่
ปังๆนะครับผม
ทางเราก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของ SISsThailand ด้วยนะครับ ของทั้ง Mood Foam แล้วก็ Cleansing นะครับ
ผิวหน้าที่ดีนะครับผมต้องเริ่มจากการบำรุงและการดูแลที่ถูกต้องนะครับผมนี่เลยฮะ
ครับ
คลีนซิ่ง นมแพะนะครับผมจากเกาหลีแล้วบอกเลยนะครับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวเลยมั้งของประเทศไทยที่
ครับ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพมากๆแล้วก็ใช้แล้วดีจริงๆเราสองคน confirm ไม่งั้นเนี่ยยอดซื้อกับตัวแทนคงไม่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวแทนนี่จะเกินห้าพันคนแล้วนะทั่วประเทศนะครับรวมถึงยังมีจากประเทศพม่าด้วย
อ่า ถล่มทลาย โอ้โห ครับ เพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศบ้านด้วยนะครับผมอีกเยอะเลยนะครับผมก็หลายๆคนก็คือ
ครับผม
confirm แล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆนะฮะก็ฝาก SISsThailand ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใช้ Cleansing แล้วนะครับ ก็อย่าลืม Mood Foam ใช้คู่กันด้วยนะครับผม มา